ล่าสุดนะครับออกพระราชกิจจานุเบกษาให้ประชาชนใช้ชุดตรวจด้วยตนเองตั้งแต่ระยะเริ่มแรกเพื่อรักษาตัวโดยเร็วนะครับ โดยแพทย์หญิงดวงทิพย์ ภิรมย์วันเภสัชกรประจำร้านบ้านยาภิรมย์ร้านจำหน่ายยาทุกชนิดทั้งปลีกและส่งตั้งอยู่บริเวณปากซอย แปดสิบเจ็ดทับหนึ่ง เมือง pattaya เปิดเผยว่าสำหรับการทำ Antigen test หรือการตรวจคัดกรองโควิดด้วยตนเองมีแล้วนะครับในต่างประเทศหลายแห่งแต่ในส่วนของบ้านเราเนี่ยยังไม่มีการกำหนดที่ชัดเจนมาจากกระทรวงสาธารณสุขออกมาว่าจะให้ประชาชนควรทำอย่างไร หากจะให้มาตรวจคัดกรองด้วยตนเองที่บ้านทั้งในรูปแบบของการสวอปหรือการเจาะเลือดอีกทั้งความรู้ความเข้าใจเรื่องของการอ่านผลการแปลผลเมื่อรับทราบผลตรวจออกมาแล้วจะทำอย่างไรต่อไป นอกจากนี้นะครับยังมีเรื่องของการทิ้งเครื่องมือที่ตรวจแล้วควรเก็บหรือทิ้งที่ไหนเพื่อป้องกันการฟุ้งกระจายของเชื้อไวรัสทางนี้ส่วนตัวแล้วนะครับเห็นด้วยกับการตรวจแบบ Antigen test ด้วยการตรวจคัดกรองโควิดตนเองเป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับที่สามารถช่วยประชาชนทราบและเข้าถึงการตรวจได้อย่างรวดเร็วและก็เข้าถึงการรักษาพยาบาลได้อย่างรวดเร็วนะครับเพื่อลดความสูญเสียที่เกิดขึ้นทั้งนี้หากมีการอนุญาตให้มีการจัดจำหน่ายทางร้านก็คงต้องเข้ารับการอบรมเพื่อนำมาจำหน่ายและอธิบายวิธีการใช้ที่ถูกต้องให้กับประชาชน โดยมีรายงานเพิ่มเติมว่าได้มีการประกาศในพระราชกิจจานุเบกษาประกาศจากกระทรวงสาธารณสุขที่จะให้ประชาชนใช้ชุดตรวจหรือการตรวจคัดกรองด้วยตนเองตั้งแต่ระยะแรกเริ่มนะครับเพื่อการรักษาและป้องกันโดยเร็วโดยประกาศดังกล่าวนะครับมีความว่าเพื่อให้มีการเข้าถึงการตรวจคัดกรองที่เข้าที่เกี่ยวข้องกับการวินิจฉัยการติดเชื้อด้วยตนเองอาจจะทำให้ประชาชนนะครับได้รับทราบถึงสถานการณ์ติดเชื้อก่อนโรคโควิด สิบเก้า ของตนเองตั้งแต่ระยะแรกเริ่มซึ่งจะนำไปสู่กระบวนการวินิจฉัยยืนยันรักษาและป้องกันที่เหมาะสมต่อไป
ยังไม่มีข้อกำหนดหรือว่าข้อปฏิบัติที่ทางคณะกรรมการควบคุมโรคติดต่อหรือว่าสาธารณสุขอะค่ะได้แจ้งออกมาว่าประชาชนควรจะทำอย่างไรถ้าเกิดว่า อ่าให้ประชาชนนำมาตรวจเองได้ที่บ้านเนี่ยค่ะอย่างเช่นไม่ว่าการจะเป็นการเก็บ sample ด้วยการ swab หรือว่าการเจาะเลือดก็ต้องมีข้อปฏิบัติว่าประชาชนจะต้องทำแบบนี้นะและเขาสามารถทำได้สองการอ่านผลแปลผล ว่าถ้าเกิดผลมาเป็นแบบนี้ ประชาชนต้องทำยังไงต่อ สามก็คือการเก็บหรือว่าการทิ้ง เครื่องมือที่ทำการตรวจเสร็จแล้วอะค่ะว่าเขาจะต้องเอาไปเก็บหรือว่าทิ้งที่ไหนเพื่อที่จะไม่ให้เกิดการฟุ้งกระจายของเชื้อโรคถ้าเกิดมีข้อปฏิบัติพวกนี้ออกมาแล้วประชาชนสามารถทำได้จริงอันนี้ก็เห็นด้วยค่ะก็จะช่วยลดการที่เขาไปแออัดตอนนั้นนะเนาะ
แล้วส่งถ้าโอกาสมีร้านยาสามารถขายได้มันมันมันจะเป็นมองว่ามันจะเป็นภาระหรือว่าเพิ่มการแพร่เชื้อไหม
เอ่อถ้าเกิดว่า
ให้เราปฏิบัติด้วยอะไร
ถ้าให้ถ้าถ้าเราสามารถณตอนนี้เนาะมันยังขายไม่ได้เนาะ
อืม
ก็ถ้าเราสามารถที่จะนำมาขายได้ส่วนตัวก็คิดว่าเราก็ต้องได้รับการเทรนหรือว่าการอบรมการใช้เครื่องมือนี้ ไม่ว่าจะเป็น วิธีการแปลผลของเครื่องมือเองการสวอปการเจาะเลือดอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งจริงๆแล้วมันก็ไม่ใช่ไม่ใช่บทบาทของเภสัชโดยตรงนะคะเป็นบทบาทของทางเทคนิคการแพทย์มากกว่าค่ะถ้าเกิดว่าเราจำเป็นที่ต้องขายก็คิดว่าเราก็ต้องได้รับการอบรมตรงนี้ด้วยค่ะ